แนวปฏิบัติของกรรมการคุมสอบ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ก่อนเริ่มการสอบกรรมการดำเนินการสอบจะแจ้งรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบทางไลน์ส่วนตัวของกรรมการคุมสอบ เพื่อใช้ยืนยันสภาพกระเป๋าข้อสอบ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป เมื่อกรรมการคุมสอบเดินทางไปถึงสนามสอบและห้องสอบแล้ว ให้นำกระดาษมาเขียนรหัสยืนยันกระเป๋าข้อสอบ และถ่ายภาพกระเป๋าข้อสอบ พร้อมกระดาษทั้งสามด้าน จากนั้นส่งรูปภาพให้กรรมการดำเนินการสอบทางไลน์ เมื่อกรรมการดำเนินการการสอบได้ตรวจสอบรูปภาพสภาพกระเป๋าแล้ว จะโทรศัพท์แจ้งรหัสเปิดกระเป๋าข้อสอบ โดยบนกุญแจทองเหลืองจะมีรหัสทั้งหมด สี่ หลัก จำนวน สอง อัน ให้ทำการใส่รหัสให้ตรงกับขีดสีแดง และบนกระเป๋าข้อสอบจะมีรหัส สาม หลัก เมื่อทำการใส่รหัสเสร็จก็จะทำการเปิดกระเป๋าได้ เมื่อนิสิตทำการสอบเรียบร้อยแล้ว ให้นำซองข้อสอบใส่เข้าไปในกระเป๋า และนำซิปใส่ลงไปที่หัวสลัก และหมุนรหัสเป็นเลขอะไรก็ได้ เพื่อเป็นการล็อกกระเป๋าข้อสอบ ด้านในกระเป๋าจะมีซองเอกสารสำหรับกรรมการคุมสอบ ให้กรรมการคุมสอบนำเอกสารมาติดที่บอร์ดหน้าห้องสอบ เอกสารจะประกอบไปด้วย ใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบ แนวปฏิบัติการสอบ และระเบียบการสอบปลายภาค ในขั้นตอนการยืนยันตัวตน ให้นิสิตแสดงบัตรประจำตัวนิสิตหรือบัตรประจำตัวประชาชน ก่อนที่จะรับข้อสอบ และเซ็นชื่อเข้าสอบในทุกรายวิชาที่มีการสอบ กรณีที่นิสิตไม่มีรายชื่อเข้าสอบ กรรมการคุมสอบสามารถแนะนำให้นิสิตติดต่อกับส่วนกลางที่เบอร์ ศูนย์สอง ศูนย์สองหก หกหกห้าเก้า กด สอง และให้นิสิตรออยู่นอกห้องสอบ ในกรณีที่รายวิชาสอบของนิสิตมีเวลาสอบซ้ำซ้อน ให้นิสิตทำข้อสอบวิชาใดวิชาหนึ่งก่อน และส่ง จากนั้นให้เริ่มทำข้อสอบอีกวิชา ในกรณีที่นิสิตมาสอบสายเกิน สี่สิบห้า นาที จะไม่อนุญาตให้เข้าสอบในรายวิชานั้นๆ และถือว่าขาดสอบ และในขณะที่สอบจะไม่อนุญาตให้นิสิตออกนอกห้องสอบก่อนเวลา สี่สิบห้า นาทีหลังจากเริ่มสอบ เมื่อหมดเวลาสอบ กรรมการคุมสอบจะต้องแจ้งนิสิตให้ส่งสมุดคำตอบและข้อสอบ นับจำนวนและจัดเรียงสมุดคำตอบตามรหัสนิสิต ตรวจสอบใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบที่นิสิตได้เซ็นชื่อกับสมุดคำตอบ สำหรับนิสิตที่ไม่มาสอบให้เขียนคำว่าขาดสอบ ด้วยปากกาสีแดงตรงช่องลายเซ็นในใบแจ้งรายชื่อเข้าสอบในรายวิชานั้นๆ เขียนบันทึกจำนวนผู้เข้าสอบ จำนวนผู้ขาดสอบ และจำนวนสมุดคำตอบทั้งหมดที่ใช้ไปแล้ว ลงไปในใบปะหน้าซองข้อสอบ และปิดผนึกซองข้อสอบ ในกรณีที่นิสิตทุจริตในการสอบให้กรรมการคุมสอบ กากบาทที่หัวข้อสอบและสมุดคำตอบ และให้นิสิตเซ็นยอมรับหลักฐานในการทุจริต ลงบนเอกสารแบบการบันทึกทุจริตการสอบ จากนั้นให้กรรมการคุมสอบบันทึกผลการดำเนินการสอบในแบบรายงานของกรรมการคุมสอบประจำรายวิชา นำเอกสารทั้งหมดใส่ในซองข้อสอบและปิดผนึก การแต่งกายของกรรมการคุมสอบนั้น กรรมการคุมสอบชายสวมเสื้อและกางเกงสแล็กสีสุภาพ รองเท้าหุ้มส้น กรรมการคุมสอบหญิง สวมเสื้อและกระโปรงสีสุภาพและเรียบร้อย รองเท้าหุ้มส้น หรือรัดส้น